ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกตามเคย ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งฮานอย ผลของฮานอยวันวานวันที่ 31 มกราคม 67 ไปเป็นไปที่ 0534 เน้นวิ่งรูด 0 นอยจะออก 279 กับ 86 อันนี้บ่เข้า นอยพิเศษ 040 กับ 34 อันนี้ก็เข้า 04 ตัวเจาะเข้า 4 ตัวเน้นเทิงบนเทิงล่าง นอยปกติออก 666 กับ 27 อันนี้บ่เข้า โอ้ จะแม่นเพิ่นคักหลาย ตอง 6 แล้วว่าซั่น นอยพิเศษ โอ้ย นอย VIP ออก 570 กับ 71 ก็มา 0 อยู่ แต่ว่าเจาะบ่ถืก มาเบิ่งของมื้อนี้บาด วันที่ 1 ซึ่งก็ตรงกับหวยไทยของเฮามื้อนี้นำ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ เดือนใหม่ มาเบิ่งนอยรวมมื้อนี้ เด่นที่ 0 2 3 4 เน้นวิ่งรูดก็คือ 0 กับ 2 0 ก็จะมี 02 03 05 09 กันเบิ้ลก็คือ 00 ตัวเน้น 0 ก็จะมี 02 กับ 00 นะครับ 2 ก็จะมี 25 26 29 28 กันเบิ้ลก็คือ 22 ตัวเน้นก็คือ 25 กับ 26 3 ก็จะมี 31 36 37 35 และกันเบิ้ลก็คือ 33 ตัวเน้นก็คือ 36 กับ 37 4 ก็จะมี 41 45 47 46 กันเบิ้ลก็คือ 44 ตัวเน้นก็คือ 41 กับ 46 ไผบ่มักตัวผมจับคู่นี่ก็สามารถเอาตัวเด่น 0 2 3 4 นี่ไปจับกับเพิ่นแม่นๆ เด้อ เขานั่นเข้าทุกมื้อแหละ แต่ว่าจับนั่น จับคู่ จับถืกบ่แค่นั้น มาเบิ่งมื้อนี้ คิดว่า 0 นี่ โอ้ย มาแฮงหลายมื้อนี้ แต่ก็อย่าลืมไปกลับเด้อ อ่านคำเตือนทุกครั้งที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนการพนัน ของช่อง ต.มหาเฮงเด้อ เปิดมาเบิ่ง ติดตาม เป็นแนวทางดีๆ เดี๋ยวตอนบ่ายๆ เนี่ยก็ฮู้ดอก ว่าเข้าจักหน่วย มื้อนี้ ไปติดตามกันให้โชคให้หมานเด้อ รับเงินรับทองกัน มื้อนี้เลขใหญ่เฮาก็ออกนำเด้ มื้อนี้คิดพิจารณาเอา การลงทุนเป็นการเสี่ยง อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ ช่อง YouTube ต.มหาเฮง เอา โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ โชคๆ หมานๆ สวัสดีครับ